ผมพยายามเอียงหูฟังหลายรอบนะ มันมีเสียงจริงๆนะพี่เดี๋ยวผมจะลองให้พี่ฟังดูนะ พี่ นู่นใครวะ
Ong
ให้แบม
มือไผ่อ้องเวอ
แล้วก็สิ่งที่เขาให้ผมมาพี่ คิดว่าไม่น่าใช่ของเขานะคิดว่าน่าจะเป็นของที่อยู่ในกระเป๋าของผมนะครับพี่ สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกๆคนเลยนะวันนี้เนี่ยจะพาพี่เข้ามายังป่าอีกแล้วนะครับพี่วันนี้ก็ออกเดินทางมาคนเดียวเนาะก็จะกลับไปหา คนเมืองบางบดนะครับพี่ก็เป็น เด็ก ตัวเล็ก2คนนะผมก็เห็นจินดาบอกว่ามี แม่เขาด้วยหรือเปล่านะผมไม่มั่นใจแต่ว่าผมมารอบที่แล้วนะผมเนี่ยไม่เจอนะ ก็ลองจะกลับมาดูอีกรอบนึงว่าจะเจอแม่เขาหรือเปล่าแล้วก็ ผมเนี่ยได้ซื้อพวกน้ำเนี่ยขนมเนี่ยมาฝากเขาด้วยนะผมไม่รู้นะว่าเขาเนี่ย เขากินอะไรแบบไหนนะคือเขาอาจจะเผลอเนี่ยเขาอาจจะ ไม่กินอะไรเลยก็ได้นะแต่ว่าผมไม่รู้นะว่าเขากินหรือเปล่าก็เลย ลองซื้อมาเผื่อนะแล้วก็ จะลองมาหาเขาดูว่าเขา มีความเป็นอยู่ยังไงนะพี่ๆแล้วก็ที่สังเกตได้หลักๆก็คือผมคิดว่า เขาเนี่ยน่าจะอยู่ในก้อนหินใหญ่ๆนะผมไม่รู้นะผมพยายามมองหา ก้อนหินใหญ่ๆก้อนนั้นคือพยายามมองหาทางเข้านะแต่ว่า ผมหาไงก็หาไม่เจอนะแล้วก็ คือไม่รู้ว่าทางเข้าไม่อยู่ตรงไหนแต่ว่าผมเห็นที่แน่ๆคือผมเห็นเนี่ยเขาเนี่ยหายเข้าไปในก้อนหินนะพี่ก็โอเควันนี้ผมก็ออกเดินทางช้านิดนึงก็ เริ่มจะเย็นแล้วตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่าย 3กว่าจะ4 โมงแล้วนะพี่เดี๋ยวจะรีบออกเดินทางต่อนะไป โอเคครับเดี๋ยวเรารีบเดินทางกันต่อนะพี่ คิดว่ามันน่าจะ ไม่มืดจนเกินไปนะ คือที่ฟ้าจริงๆตอนนี้ประมาณ3 โมงกว่าเกือบ4 โมงนะ แต่ว่าฟ้าเนี่ยมันครึ้มๆเหมือนว่าฝนจะตกนะเหมือนรอบที่แล้วเลย รอบที่แล้วนะผมมามันก็ฝนตกเหมือนกัน ฝนก็ตกปล่อยๆผมไม่รู้นะครับว่าวันนี้นะฝนจะ ตกหรือเปล่านะ โอ้ย โอ้หนามเยอะมากเลยฝั่งนี้อุ้ย ฝั่งนี้คือหนามเยอะมากเลยนะพี่ดู คือถ้าพลาดนี่เดี๋ยวก็ โดนหนามเกี่ยวละนี่ก็ด้วย ต้องหลบๆให้ดีนะ ไปเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินทางต่อนะครับผม ไปครับพี่เดินทางกันต่อเนาะ ไม่รู้นะครับผมน่าจะอีกไม่ไกลมากละ คิดว่าอีกสักประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าคิดว่าก็น่าจะถึงจุดหมายปลายทางที่เราตั้งเอาไว้แล้วนะครับผม เพราะว่าผมเนี่ย มาทาง ก็คือมาเรื่อยๆพี่ ผมตอนแรกอะมาครั้งแรกก็คือจะใช้เวลานานนิดหนึ่งเพราะว่าเราเดินอ้อมไปอ้อมมาเนาะ แล้วก็จำทางไว้ด้วยพอมารอบสองเนี่ยพอ เริ่มรู้ทิศทางแล้วก็เลย ง่ายนิดนึง โหแต่ว่า รอบๆคือต้องบอกว่าไงอะ เงียบเงียบมากเลยนะพี่วันนี้ คือผมไม่รู้วันนี้วันอะไรนะแต่ที่รู้คือวันนี้นี่คือ เงียบมากเลยนะ ในป่าเนี่ยแทบไม่มีเสียงพวกนกอะไรร้องเลยนะครับผม เสียงมันเงียบมากเลย ทำให้ผมแบบกลัวๆยังไงไม่รู้ โอเคเราต้อง จิตใจเข้มแข็งเอาไว้เดี๋ยวเรารีบเดินทางต่อดีกว่าเดี๋ยวมันจะมืดเอานะ โอเค ไม่รู้อีกไกลป่ะนะพี่ๆอ๋อไม่ไกลแล้วไม่ไกลละ ถึงแล้วผมจำหินก้อนนั้นได้ก้อนใหญ่ เราน่าจะมาถึงแล้วนะครับพี่ๆก็ ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่า จะเจอ พวกหนูสองคนเด็กสองคนนั้นหรือเปล่านะ ผมไม่รู้นะครับผมอันนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ ไม่รู้นะครับผมว่าใช่คน เมืองบางบดจริงๆหรือเปล่านะ ถ้วยที่ผมเคยเล่นก็เคยเจอก็ยังอยู่นะแล้วก็ กองไฟด้วยนะครับผม พยายามมองรอบๆนะพี่ คือ เผื่อว่าจะเจอเขานะ ผมเห็นเมื่อวานเนี่ยคนโตเนี่ยเดินมาจากฝั่งนู้นนะ เดี๋ยวเราจะลองเดินไปหาดู ฟ้าเริ่มมืดนี่ผมเริ่มอันนี้หวั่นๆนะเหมือนกันนะพี่ รู้สึกว่าเงียบมากเลยเดี๋ยวผมจะ ลองอยู่นิ่งสักแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยว จะให้ฟังเสียง ยังมีเสียงนกร้องอยู่ คือตอนแรกคือเงียบมากเลยนะ คือเงียบแบบเงียบเชียบเลยอะ เราแทบจะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย คือ ตอนนี้คือสีหน้าก็คือ เริ่มจะหวั่นๆละแต่ว่าเรามาถึงที่ละรอบก่อนที่ผมมาเนี่ยเหมือนเขาจะไม่ได้ทำร้ายอะไรผมนะคิดว่าผมมารอบนี้ก็น่าจะ ปลอดภัยนะพี่ๆ ก็เดี๋ยวผมจะลองกลับไปที่ก้อนหินก้อนใหญ่ดูนะดูว่ามันมีทางเข้าหรือว่าอะไรหรือเปล่า เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยผมเห็นน้องสองคนเนี่ยหายเข้าไปในก้อนหินนะพี่ๆ ก็เดี๋ยวเราจะลองหาทางเข้าดูเพราะว่ามีทางเข้านะ นี่นะ ดูดิ เหมือนว่าตรงนี้มันมีแบบ คล้ายๆประตูทางเข้าเพราะมีพวกเนี่ยคล้ายๆนี่ไม่ใช่หญ้านะพี่มันคล้ายๆดอกไม้อะเพราะว่าถ้าถึงหน้าฝนเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะออกดอกนะตรงนี้มันคล้ายๆประตูทางเข้านะแต่ว่า พยายามมองหาดูแล้วนะ มันก็ ไม่น่าจะมีทางเข้า แต่ก็เมื่อวานเนี่ยผมเห็นนะหายไปแบบ คาตาผมเลยอะ ตรงนี้ก็ไม่ได้นะ เอาเลยแล้วผมจะลองขึ้นไปดูนะ มีทางเข้าอะไรเปล่าวะ ก็ไม่มีทางเข้านะพี่เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ ตรงนี้ก็ไม่มีนะเป็นแค่พวกซอกหิน แล้วเมื่อวานเขาหายไปได้ยังไงเมื่อวานเนี่ย ผมเห็นเขาหายเข้าไปในก้อนหินเลยนะ ยังใหม่ๆอยู่เลยพี่ นี่นะ มีคนเหยียบโดนไม่ใช่ผมแน่ๆเพราะว่าผมเพิ่งจะมา แต่ว่ายังไม่นานมากแต่ไม่ใช่เมื่อกี้นะ เพราะร่องรอยเนี่ยมันเริ่มจะเหี่ยวแล้ว นี่ก็เหมือนกัน แต่ว่ายังมีคนอาศัยอยู่ที่แถวนี้นะพี่ๆ โอเค ผมควรจะนั่งรอตรงไหนดีเนี่ย ตรงนี้ก็ได้มั้ง ล่าสุดที่ผมเห็นเขาตรงนู้นนะแต่ว่าเวลา ผมเจอเขาหายไปในก้อนหินก้อนนี้เดี๋ยวผมจะ นั่งรอเขาในก้อนหินก้อนนี้ดีกว่านะ เดี๋ยว ดูก่อนผมขอนั่งดูก่อน ครับพี่ผมก็ได้นั่งรอมาสักพักหนึ่งแล้วนะยังไม่เจอ น้องๆสองคนนั่นเลยนะออกมาเลยนะ ก็ มีเรื่องพีคอีกอย่างหนึ่งก็คือผมเนี่ยได้ยินเสียงเนี่ยดังมาจาก ก้อนหินนะเสียงแบบก๊อกแก๊กยังไงไม่รู้ ผมพยายามเอียงหูฟังหลายรอบละ มันมีเสียงจริงๆนะพี่เดี๋ยวผมจะลองให้พี่ฟังดูนะ ผมได้ยินปะ ผมไม่รู้ว่าใช่เสียงคนเดินหรือว่าอะไรหรือเปล่านะ มันมีเสียงอยู่ด้านในจริงๆพี่แต่ว่าผมเนี่ย หาทางเข้าไปไม่ได้นะครับพี่ๆก็เดี๋ยว ผมเนี่ยจะลอง วางขนมเนี่ยขนมกับน้ำเนี่ยให้น้องๆดูนะเผื่อว่าน้องเนี่ยอาจจะออกมานะครับผมพี่ๆเดี๋ยวเรามาตั้งกล้องวางขนมกันดีกว่า โอเคครับพี่เนี่ยผมตั้งกล้องอยู่นะก็เดี๋ยวเราจะ มาเอาขนมเนี่ยวางไว้ให้น้องๆสองคนกันนะ เดี๋ยวผมจะวางไว้ตรง หน้าก้อนหินเลยนะพี่ เผื่อว่าน้องเนี่ยจะ ออกมาเนาะ ก็เดี๋ยวเราวางเสร็จแล้วนะพี่เดี๋ยวเราจะมา นั่งเฝ้ากันดูที่ว่าน้องเนี่ยจะออกมาหรือเปล่านะนี่ก็เป็นขนมกับน้ำผมไม่รู้นะครับว่าน้องจะชอบหรือเปล่า แต่คิดว่าเป็นเด็กก็น่าจะกินขนมได้เหมือนกันนะ ก็พี่ๆครับตอนนี้ผมก็ได้นั่งรอมา พักใหญ่ๆนะยังไม่เจอ ใครออกมาจากก้อนหินเลยนะแต่ว่าในก้อนหินนะผมเนี่ยได้ยินเสียงดังก๊อกแก๊กตลอดเวลาเลยนะพี่ๆตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วด้วยดิตอนนี้ก็5 โมงแล้วนะ ผมนั่งรอมาประมาณเกือบชั่วโมงแล้วนะครับพี่ ก็ เอาเป็นว่าผมจะนั่งรออีกสักพักนึงนะไม่รู้นะครับว่าจะ เจอเขาหรือเปล่านะก็ต้องมาลุ้นกันนะครับพี่ ผมเจอคนอยู่พี่ นู่นใครวะ เฮ้ยใครวะพี่ ผมขออนุญาตตั้งกล้องนะ สวัสดีครับ ใช่แม่น้องเหรอวะ คุณป้า ทุกคนตอนนี้ผมไม่รู้นะว่าใช่ คนเมืองบางบดหรือเปล่านะพี่ตอนนี้คือ เหมือนจะเจอแม่น้องแล้วนะ เดี๋ยวผมลองเข้าไปคุยเขาดูนะอันนี้ผมไม่รู้นะครับผม ว่าใช่หรือเปล่า สวัสดีครับ อันนี้ใช่แม่น้องหรือเปล่าครับ
นี่มันไม่เลย
ไม่เลย
นี่มันไม่เลย
โอ้ยเอาคือชาพูเซ่เนื้อ
ดูกูว่า
พูเออแล้วคนพูพูโอ้ยอ่ะ พูอ่ะ
ดูกูเอะ
นี่กูเอ๋ โอ้โห โอ้เลิกเลยยี่ก็เชอโอ้เลิกเลย นึกได้ภาษาโอ้เลย
ดูสิ
ก็คือพี่ครับผมถามว่าลูกเขาอยู่ไหนนะ บอกลูกเขาไม่ได้มาด้วยนะผมแล้วก็ผมถามถึงทางเข้านะครับพี่ทางเข้าเมืองนะทางเข้าประตูบ้านเขาเนี่ย บอกเขาบอกไม่ได้นะครับพี่
น่าก็ใช่เลย
เนาะ เพราะว่าพูด
คือ อยู่ที่นั่นเลย
อยู่บ้านไป ฮะ
ที่นั่นเลย
เนาะเนาะ
อืม เคยดูอยู่ที่นั่นเลย
ไม่ใช่เลย
นั่นน่ะ
ฮะ
มันเอากี่ดานะที่นั่นเลย
กี่แล้วนะฉันอะไรเลยจะเท่านะ
เนาะ
เอ้ยกินไม่พอ
อืมดูเคยดูสิ
เนาะใช่ไหม
อืม
อ๋อ เขาบอกเขาไม่เคยเจอโทรศัพท์นะครับพี่ก็ผมก็ ตอนแรกผมเนื้อเขาชี้ไปที่กระเป๋า เออเอาเชิญมาจะเยอะชุนเอากู้เอาอย่า เอาเสีย เอาเสีย
มันสีทำไมจะเยอะสิกันเนาะ
อ๋อ โอ้ความรู้ใหม่นะพี่เขาบอกว่าเขาไม่กินเนื้อนะครับพี่ เขากินเขาบอกถ้าไม่ใช่เนื้อเนี่ยเขากินได้นะ เออ เออเอาใช้เยอะเลยนะเอาเอ๋
是昂不了没了。
เอาเบอร์หน่อยไหมละ ฉันดูเลยนะเอาดีละ เขาบอกเขากินผักได้นะพี่ แล้วไทยเทโอดีนะ ไอ้ผมตัวนี้เกิน พูดนะ โอ้ยเผลอ
这个是来
อ๋อ ไอ้พูด
挺快乐。
แค่พูดมา ดีดีดี
嗯。
ไม่รู้จะไงต่อเลยนะพี่ก็ วันนี้ได้เจอแม่ของน้องทั้งสองคนนะ ก็เดี๋ยวฝากขนมเนี่ยไปให้นี่กัน ลิชูกุ้ยลิชูบุกูเอาอ่ะ
น้องเพื่อนอยู่อ๋อ
พี่เอาเลยพี่เอาพุทธเอา
อ๋อสบายเออ สบายเออ อามาเนี่ยมืออ้องไผ่อ้องวะเออ
ไม่ใช่ช่วยช่วย
ช่วยช่วยช่วยนะ
ออกให้แบมมา
ช่วยช่วยนะ มือไผ่อ้องวะ เพียงเพียง
ไปหนึ่งแล้ว แป๊บนึงนะผมไหนวะ คือพี่ๆชัดไปผมเปลี่ยนกล้องหน้านะ คือพีคมากเลยพี่ๆคือเขาให้บางอย่างกับผมมาแต่ว่าคิดว่าน่าจะไม่ใช่ของของเขานะพี่ คือตอนแรกเขาชี้ไปที่กระเป๋าของผมนะ กระเป๋าอ้าว เฮ้ย น้ำก็ไม่มีพี่น้ำหายไปแล้ว เขาน้ำก็หายไปเหมือนกัน ผมวางน้ำกับขนมเอาไว้นี้นะผมบอกว่าเนี่ยฝากเอาไปให้ลูกเขาทีนะพี่ๆแล้วเขาก็เดินหายไปพอหายไปปุ๊บ ขนมอะไรก็หายไปด้วยเพราะผมบอกว่าฝากเอาไป ให้ลูกเขาทีนะไอ้ตัวเล็กสองคนนั้นอ่ะเขาบอกได้เขาบอกว่า ถ้าไม่ใช่พวกเนื้อสัตว์นะได้หมด เพราะว่าเนื้อสัตว์เนี่ยพวกสัตว์เนี่ยเขาแค่เลี้ยงเอาไว้เฉยๆนะเขาเลี้ยงแต่เขาไม่กินนะพี่เขากินแค่พวกผักหรือว่าน้ำแค่นั้นเอง แล้วก็สิ่งที่เขาให้ผมมาพี่คิดว่าไม่น่าใช่ของเขานะคิดว่าน่าจะเป็นของที่อยู่ในกระเป๋าของผมนะครับพี่ เป็นเกล็ดนะครับพี่เป็นไม่รู้ว่าเป็นเกล็ดงูหรือเปล่านะ คือตกใจเหมือนกันพี่เดี๋ยวผมไม่รู้นะว่าใช่อันเดียวของผมหรือเปล่า ของผมมีทั้งหมด3อันนะ ผมเก็บไว้อย่างดีในกระเป๋าผมพกติดตัวตลอดนะ โอ้ชัดเลยพี่ ชัดเลยอยู่ที่ผม2อัน หายไป1อันนะพี่ๆ ใช่เหมือนว่าตอนแรกอ่ะ เขาเนี่ยชี้มาที่กระเป๋าของผมพี่ชี้มาแล้วก็ชี้มาที่กล้องด้วยเขาไม่เคยเห็นโทรศัพท์อะไรแบบนี้แล้วก็ชี้ที่กระเป๋าผม แล้วก็ผมไม่รู้นะว่าเอาไปตอนไหนพอชี้มาปุ๊บแล้วก็ พอเขาจะกลับเนี่ยเขาก็ให้ผมแบมือนะเขาบอกให้แบบผมเนี่ย มีชีวิตสุขภาพอะไรแข็งแรงเขาก็ว่าเขาไปนะผมก็ฟังออกบ้างไม่ออกบ้างนะแล้วก็ขอให้ผมเนี่ย ยื่นมือมาให้เขาผมก็ยื่นมือไปแล้วเขาก็ ยื่นเกล็ดนี้มาคืนผมนะคือเนี่ยน่าจะไม่ใช่ของเขาแต่ว่าผมไม่รู้นะว่า ที่มาเนี่ยมันมาจากที่เดียวกันหรือเปล่านะผมไม่รู้เหมือนกันว่าที่เดียวกันหรือเปล่าแต่ว่าเขาให้มา เหมือนว่าเขาเนี่ยรู้จักสิ่งนี้ดีนะ นั่นแหละคือเขาให้ผมมาผมก็ตกใจเหมือนกันตอนแรกอะนึกว่ามันมีเพิ่มผมก็เลยลองมาค้นกระเป๋าดูก็คือเป็นของผมเองนะที่เขา พญางูเขาให้ผมมาให้ผมกับน้องจินดามา พีคเหมือนกัน แล้วก็ผมอีกอย่างก็คือผมเนี่ยพยายามถามถึงที่อยู่ของเขาเขาบอกว่าบอกไม่ได้นะมันเป็นความลับนะเป็นผมคิดว่าอาจจะเป็นหมู่บ้านเลยก็ได้นะ คือผมพยายามถามมันแต่ว่าเขาเนี่ยไม่บอกผมนะก็เขาก็ หายเข้าไปเหมือนเดิม หายไป เสียงในก้อนหินนี่ก็แป๊บนึงนะผมขอฟัง เสียงก็เงียบไปแล้วนะครับพี่ไม่ได้ยินเสียงแล้วก็ ที่พีคที่สุดก็คือขนมเนี่ย ขนมหายไปนะ ก็คือผมจำได้แม่นว่าผมเนี่ยตั้งขนมไว้ตรงนี้นะข้างหลังผมเลยแล้วพอผมบอกว่าฝากเอากลับไปให้ลูกเขาด้วยนะเพราะว่ามันไม่ใช่เนื้อสัตว์มันเป็นขนมมากับน้ำมันกินได้ พอเขาเดินไปเท่านั้นแหละขนมก็หายไปเลย นี่ผมอันนี้แล้วแต่ความเชื่อพี่นะแล้วแต่ความเชื่อนะก็ใช้วิจารณญาณการรับชมกันเอานะพี่ ก็ไม่ต้องเชื่อผมเต็มร้อยก็ได้แต่ว่าคือมันหายไปจริงๆนะพี่ ก็ โอเคถือว่าได้เจอถือว่าพีคมากถือว่าได้เจอแม่เขา ก็ไม่รู้ว่ารอบหน้าผมมาเนี่ยผม เฮ้ยผมลืมถามว่าเขาอยากได้อะไรไหม อยากได้อะไรไหมถ้าไอ้ที่มันไม่เกินกำลังผมนะผมจะลองหามาให้เขานะ ก็คือจะลองถามผมก็ลืมถามเลย ก็เอาไว้รอบหน้าเนี่ยจะลองปิดเป็นพวกผลไม้แล้วก็น้ำเหมือนเดิมก็ได้หรือจะลองเอาน้ำมาอีกรอบหนึ่งเผื่อว่าเขาเนี่ยชอบกินนะ เผื่อเขาชอบกินเดี๋ยวเราจะลองเอามาอีกรอบหนึ่ง แล้วเขาให้มา ผมก็พูดไม่ถูกกันพี่แต่เมื่อกี้นะคือเหมือนว่าเขาเนี่ย เอ็นดูเรามากเลยนะก็คือเห็นคนจากโลกภายนอกเนี่ยเข้ามาหาเขาเนี่ยเหมือนว่าเขาเนี่ยเอ็นดูมากเลยเขาบอกว่าให้เก็บ ไอ้เกล็ดที่ผมมีอยู่อะเอาไว้ดีๆนะมันช่วยปกป้องผมได้นะ เขาบอกผมมาประมาณนี้นะพี่ๆโอเคก็วันนี้เนี่ยก็ เราไม่ได้เจอน้องๆทั้งสองคนนะก็ยังดีที่ได้เจอแม่เขา ก็ถือว่าโอเคละถือว่าคุ้มค่าเหนื่อยที่เราเดินทางเข้าป่ามานะ โอเคเดี๋ยวผมก็จะเดินทางกลับละ เพราะว่านี่ก็ ประมาณ5 โมงกว่าๆจะ6 โมงแล้วนะพี่ก็ ต้องเดินทางอีกไกลนะครับผมเดี๋ยวจะรีบเดินทางกลับก่อน โอเคก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะผมก็ฝากคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามมาให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อให้ผมเนี่ยได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ก็เอาไว้รอบหน้าเนี่ยผมจะกลับมาที่นี่อีกนะ ก็เดี๋ยววันหลังจะลองเอาขนม กับน้ำเหมือนเดิมแล้วก็อาจจะมีพวกผลไม้บ้างอะไรบ้างเนี่ยมา ให้ท่านนะครับผม ก็อาจจะไม่ได้มากมายอะไร แต่ก็ตามกำลังที่มีนะพี่ โอเคเอาไว้เจอในคลิปหน้าผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมขอบคุณมากๆครับที่เข้ามารับชมคลิปผมขอบคุณครับ